สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่ด้านหน้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับหรือว่าใกล้กันนั่นก็คือชุมทางบางซื่อนั่นเองนะฮะโดย ตอนนี้นะครับที่บริเวณแห่งนี้นะฮะก็ได้มีงานเทศกาลเที่ยวงานวัดชีวิตดีๆกับวิถีริมรางนะครับ นะฮะจัดอยู่ตรงประตู 5 ถึง 2 นะครับหรือว่าง่ายๆคืออยู่ทางฝั่งของที่อยู่ติดกับ ชุมทางบางซื่อนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะโดยงานนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 28 กรกฎาคม 2567 นั่นเองนะครับ โอ้ในงานนี้นะครับก็จะมีการแสดง คอนเสิร์ตด้วยนะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะซึ่งจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าเขากำลังมีการ test sound นั่นเองนะครับโดยวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพาชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าภายในงานเนี่ยวันแรกของงานนะครับนี่ผมมาคือมา 19 นะ ดูว่าบรรยากาศจะเป็นไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ตรงนี้อยู่นี้ก็มาจากทาง ฝั่งของด้านทิศใต้นะ ฮะ นี่นะครับ เสียงอาจจะมีเบสหนักหน่อยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าเขามีการ test sound นะ ก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดโซนแรกนะครับ นี่นะ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ตรงประตูที่ 10 นะครับ หรือ gate ที่ 10 นะฮะตรงนี้ก็เหมือนกับว่าจะมีการ เตรียมในส่วนของเหมือนเป็นอาสาเลยอะไรผมไม่แน่ใจนะเห็นอยู่กันเป็นแถวเลยนะครับ เตรียมขึ้นรถบัสนะฮะผมไม่แน่ใจว่าไปไหนเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ เทศกาลเที่ยวงานวัดชีวิตดีๆกับวิถีริมรางนะครับผมนะจัด 19 28 กรกฎาคมนะครับดูนี่ครับมีการชมฟรีด้วยนั่นเองนะฮะ นี่นะตอนนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเช็คอินนะฮะอยู่ด้านหน้าประตู 10 นะครับ มีเก้าอี้ด้วยนะ อะไรเนี่ย อ๋อถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ผมมีการเขียนด้วยนะว่านั่งทับได้เลยนะ นะ ดูป้ายนี้สักหน่อยนะ ป้ายอันนี้นะครับก็คือจะเป็นการบอกนะครับว่ามันเป็นคอนเสิร์ตนะครับ มีใครมาอะไรไงบ้างนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ วันนี้วันที่ 19เนี่ยฮะก็มี ใบปอรัตยานะครับพร้อมวงมาแสดงในวันที่ 19 นี้นะครับ เป็นคอนเสิร์ตนะฮะ เรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่นะก็เป็นฝั่งของของกินนะครับ ก็มาในธีมของงานวัดนะฮะ นี่ครับเป็นงานวัดนะฮะ ดูกัน อันนี้ก็จะเป็นพวก น้ำตาลนะตาลนะแล้วก็มีอันนี้เป็น มะม่วงเหรอครับ นี่ก็เป็นเครื่องดื่มนะ
ปลาต้องโกอ่ะ
นี่ครับ นี่นะ ก็ มีขายครับ มีของกินค่อนข้างหลากหลายนะเหมาะสำหรับใครที่ มองหาของกินนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่นึงที่ค่อนข้างน่าสนนะฮะ แต่ตรงจุดนี้รู้สึกว่าเหมือนคนจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่า โอ้ยมีนี้ด้วย อันนี้ไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนกับที่วัดขิงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไปกินที่วัดขิงถือว่าอร่อยนะ มีทุเรียนด้วยนะ มาต่อกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นแบบว่า มีพวกเสื้อผ้าใหม่นะ เสื้อคอตนะฮะ คือแบบว่าแนวแบบว่าออกแนวพื้นบ้านหน่อยๆนะนี่นะครับ นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินเหมือนกันนะครับ มีพวกน้ำพริกด้วยนะฮะ นี่นะครับสำหรับใครที่มองหาน้ำพริกก็มาดูตรงนี้ได้นะ นี่นะครับ นี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เป็นปีแรกหรือเปล่านะครับ ที่จัดตรงนี้นะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็มีการจัดในวิถีริมรางเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจัดภายในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ชั้น M นะฮะ ตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะจัดเพียงแค่ไม่กี่วันนี้นะประมาณ 4 วัน น่าจะจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าไม่รู้ว่างานเดียวกันหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหมูยอนะครับ
ต่อฝั่งตรงข้ามงานด้วยนะครับซึ่งเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อส่วนแล้วก็ การเดินทางนะครับการเดินทางมาที่นี่ก็มาได้หลายทางเลยนะครับสำหรับใครที่มาที่บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าไปยังไงนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แต่สำหรับใครที่ไม่เคยมานะก็ รถไฟฟ้า MRT นะครับใต้ดินมาได้นะครับสายสีแดงก็ได้นะ รถไฟ ทางไกลชานเมืองได้หมดเลยนะครับ มาลงที่นี่นะ ถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยก็ต้องลงที่ชุมทางบางซื่อนะครับ เอามาต่อกันนะ มันจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ธีมจะเป็นแนว งานวัดนะ ก็จะมีของขายหลายอย่างนะครับ พวกเส้นเนี้ยนี่ก็20 บาทนะอันนี้จะเป็นพวก ผลไม้แช่อิ่มนะครับ ก็อยู่ที่39 บาท เป็นการตักไม่อั้นใส่ถ้วยนะฮะ อันนี้อะไร อ๋อนี่เป็นปลาหมึกนะปลาหมึกก็มีหลากหลายราคานะครับ เนี่ย จะมีหลากหลายราคาครับ สีเทา อันนี้ก็เป็นพวกน้ำพริกใช่ไหมอ๋อแต่น้ำพริกนะฮะนี้ น้ำพริกสลิดนะครับน้ำพริกปลาดุกฟูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะร้อนซีฟู้ดนะครับ โอ้ เจอแมลงทอดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องมาจัดนะเนี่ยใครมานะ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูก่อน โอ้ อันนี้ด้วย แมงจักจั่น นี่ด้วยน่าสน น่าสน นะอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับอยู่ที่ไม้ละ10 บาทนะฮะ10 บาทนะครับ5 บาทก็มีนะนี่นะครับแต่ว่าจะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ นี่นะ อ๋อนี่เป็นไส้กรอกอีสานนะครับนะ อันนี้ก็ขายแมลงทอดเหมือนกันนะ ขายแมงดาด้วยแมงดาตัวละ20 บาทนะครับ เพื่อนๆชอบกินอะไรกันบ้าง กับ ตัวพวกแมลงทอด ชอบกินอะไรกันบ้างครับ ผมชอบกินปลาตะกร้านะดักแด้นะครับแล้วก็ตัวจิ้งหรีดค่อนข้างชอบนะ อันนี้นะครับไปทุกที่นะฮะก็ไปทุกที่นะครับนั่นก็คือร้านขนมปังเวอร์นะครับไปทุกที่เลยนะฮะ มาจากบ้านผมก็ ไปนะครับผมร้านปังเวอร์นะก็อยู่ที่ชิ้นละ25 บาทนะครับมีแต่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ขายเป็นขนมจีนนะครับมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิ ปลาแซลมอนน้ำยาครับอยู่ที่50 บาทนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้องนะ ขายเป็นกล่องเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นผลไม้แช่อิ่มกันนะฮะ มีมะม่วงด้วยนะครับ นี่นะถ้าใครที่ชอบก็มาตรงนี้ได้นะครับมีที่ชิมด้วยนะดูดิ มีหลากหลายรสเลยนะ นี่นะ ชิมได้นะครับ นี่นะชื่อขนมจีนแม่ใสนะครับ มีน้ำยาก็3 น้ำนะ ราคาอ๋อเป็น บุฟเฟ่50ไม่แน่ใจว่าเป็นบุฟเฟ่ ผักหรือว่า อะไรนะฮะ50 บาทนะครับ นะมีคนนั่งรับประทานกันผ่านเรามาต่อกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะขายเป็นพวกน้ำนะครับน้ำดื่มน้ำเปล่านะน้ำอัดลมนะครับน้ำสีทั้งหลายนะฮะก็มีนะครับน้ำส้มคั้นก็มีนะครับผมนะฮะ หลายอย่างเลยนะครับน้ำส้มคั้นที่นะครับผม โอ้อันนี้ ไก่ย่างอะ สีน่ากินมากอะข้าวเหนียวโอ้ย ส้มตำหน่อยอร่อยเลย เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนซาชิมินะครับ ขายอยู่ที่ชุดละ120 บาทนะแล้วก็มีเป็นไข่กุ้งครับไข่กุ้งก็มีนะ สาหร่ายนะครับแล้วก็มีเป็น สาหร่ายพวกองุ่นก็มีนะครับอยู่ที่30-50 บาทนะฮะนี่ก็จะเป็น กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับอยู่ที่ชุดละ50นะขายเป็นชุดนะครับ บาร์บีคิวหมู10 บาทนะฮะไม้ละ10 บาทนะครับ นี่ก็เป็นพวก ขนมหวานนะ กาละแมนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ที่ก็เป็นธรรมดา
ทานอีกแน่นอน
จะเป็นข้าวหมกไก่นะครับราคา 50 บาทธรรมดานะ
เดินผ่านมาผ่านไปแวะริมชิมรสได้นะครับข้าวหมกไก่นายหัว
พิเศษ 60 นะครับ เพิ่ม 10 บาทนะ พิเศษขึ้นกว่านะครับ 80 บาทได้ไก่
ร่อยจังหู้
2 ชิ้นนะ
ข้าวหมก
อันนี้จะเป็นไข่เต่านะครับไข่เต่าก็ขายคือ 10 ลูก 30 นะฮะ17 ลูก 50 นั่นเองนะครับมี 2 สีนะฮะ อันนี้นะสาย ชอบสุ่มก็มีนะครับเนี่ยมีพวกตัวละครต่างๆนะฮะ นี่นะครับ น้ำอ้อยคั้นนะครับแล้วก็น้ำส้ม อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยนะครับแล้วก็เป็นน้ำส้มคั้นมีเสาวรสด้วยนะครับนี่นะอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับตอนที่ผมมานี่ก็เป็นเวลา 18:47 น.นะครับก็มีคนเดินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะแต่ว่ายังมากันเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่รู้ว่าที่นี่มีงานนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับหรือว่าจะมากันวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมนะครับเป็นขนมยุค90ต่างๆนะฮะ มีมาให้ย้อนวัยที่นี่กันเช่นเดียวกันนะครับโอ้มีกิฟต์ด้วย นะฮะ อันนี้ก็ขายเป็นลูกชิ้นนะครับอยู่ที่ไม้ละ5 บาทนะฮะ มีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่นะครับอยู่ครบเลยนะฮะ มีขนมปังด้วยนะครับ ขนมปังนี่ไม่แน่ใจว่า เขาขายเท่าไหร่นะ ก็มีเบอร์เกอร์ด้วย นะเบอร์เกอร์ก็มีนะครับขนมปังไส้สังขยานะก็มีนะครับ ข้าวมันไก่ก็มีนะ ครับข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะฮะก็มานะครับตอนนั้นก็จะเป็นที่นั่งของร้านนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น หอยทอดนะครับ ทอดนะฮะ ร้านนี้นะครับก็ขายเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่านี่ขายอะไรอ๋อเป็นหมึกแห้งเหรอ เป็นหมึกนะฮะมาอยู่ที่ไม้ละ10 บาทนะครับ บางๆมีการราดซอสนะฮะ นี่นะครับนี่เป็นไก่เฉพาะ45นะครับ นี่นะ ก็เป็นข้าวกะเพราไข่ดาวนะครับอยู่ที่20 บาทนะฮะ นี่ครับโอ้ นี่ก็มีกุ้งนะครับ อยู่ที่กล่องละ100นะครับเป็นกุ้งแม่น้ำนะ อันนี้ไม่รู้ว่าในเครือเดียวกันหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะ นี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในเครือเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ว่านี้นี่ก็มีขาย เป็น เครื่องดื่มนะครับเป็นพวกน้ำต่างๆเลยนะ อยู่ตรงจุดหัวมุมนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเป็นขนมจีนนะครับขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะกินอาหารนะครับ มีอยู่ให้บริการจุดนี้นะฮะ เหมือนจะมีโต๊ะเพิ่มด้วยนะมีเขามีสแปร์ไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะก็คือมีการวางไว้แค่ จำนวนนี้นะครับไว้สำหรับนั่งกินกันนะฮะโดยที่แบบว่าก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องแบบว่า นั่งตามพวกอย่างงู้นนะ เราได้ไม่ต้องนั่งอย่างนั้นนะครับในการกินมีโต๊ะเนี้ยถือว่า ความสดได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปทาง เหนือนะฮะ ก็ ไปทางโล่งๆนะ ทางโล่งๆมีขายเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าฝั่งขวามือของเรานะแล้วก็ จะมีเป็นกล่องสุ่มเหมือนร้านเมื่อกี้นี่แหละ นะเห็นไหม ที่ผมเริ่มดูถ้าภาพมัวยังไงต้องขออภัยด้วยนะนี่นะครับอันนี้เป็นกล่องสุ่มอ่ะ นี่นะ ทำไมราคาถูกจัง อันขาย20 บาทนะ20 150 50 บาทมีนะ อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนสวนสนุกของเด็กเล่นนะครับสำหรับ คุณหนูๆทั้งหลายนะครับที่จะมาเล่นนะครับแต่มีบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าหนูๆก็เล่นได้นะผู้ใหญ่ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าม้าหมุนนี่ก็นะครับ มีไวกิ้งด้วย นี่นะครับไวกิ้งนะฮะ ไวกิ้งตรงนี้ก็จะเป็นแนวงานศิลปะนะครับออกมาว่าระบายสีนะส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ย กลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มครอบครัวมักจะมา เล่นกันนะมาร่วมสนุกกันมาระบายสีกันเองนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตามที่เห็นนั่นแหละก็คือเป็นผู้กดน้ำนะคือประมาณว่า ยิงหล่นก็รับเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่6 ลูก10 บาทนะ ครับ นี่ฮะแล้วก็มี ชิงช้าสวรรค์นะครับเป็น signature ของ พวกแนวงาน วัดนะครับมีเป็นชิงช้าสวรรค์ด้วยนะอันนี้ก็อยู่ที่ราคา40 บาทนะครับ จุดซื้อตั๋วนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกันนะฮะ เคาน์เตอร์อยู่นะครับแล้วก็มีเป็นรถไฟนะครับที่วนอยู่ตรงกลางนะ <laughs> นะฮะแล้วก็มีเป็นแบบ บ้านบอลนะครับเป็นเทมโปลีนนะกระเด้งกระเด้งยังไงวะน่ะ แล้วก็เป็นบ้าน บอลนะครับก็ไม่ใช่ดิก็เป็น ของเป่าลมนะอยู่ตรงนู้นนะครับผม มันจะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับโซนของสวนสนุกนะฮะ นะ โอเคครับก็สำหรับบรรยากาศภายในงานเทศกาลเที่ยวงานวัดชีวิตดีๆกับชีวิตริมราง ที่จัดที่กรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับงานมีถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมถ้ามาก็แนะนำให้มาตอนช่วงเย็นๆนะฮะจะเหมาะนะครับผมไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยตอนกลางวันอ่ะเปิดหรือเปล่านะครับแต่ว่ากลางคืนเปิดแน่ๆนะก็มีของขายต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับผมใครที่สนใจไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับกับ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่เองนะฮะ มากันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไงคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ที่จะนำมาลงช่องนี้เองนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์สอบถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมยังไงผมจะมาคอมเมนต์ตอบให้นะฮะ โอเค ครับผมไงคลิปผมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแล้วเจอกันนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ